สวัสดีครับ ผมซุปเปอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ พอดีฝนที่บ้านผมตกครับ เดี๋ยว มันตกหนักมาก แต่ตอนแรกเริ่มเบาลงละ จนแบบเดี๋ยวน้ำบ้านในบ้านมันขังเลยอะน้ำมันขังเต็มเลย แล้วก็ทะลุเข้ามาในบ้านด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนแรกก็จะทำรีวิวบ้าน แต่ไม่ทำแล้ว เจออย่างนั้นก็เลยถ่ายแม่งเลย เดี๋ยวตัดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ ระเบียงบ้านผมนะ ก็ฝนมันก็ตกหนัก โอ้โห เห็นได้ชัดครับ ส่วนด้านล่างอาจจะมองไม่เห็นนะ ตรงนู้น อาจมองไม่เห็นนะ ผมขี้เกียจลงไปถ่าย เดี๋ยวลงแค่ไปนิดเดียว เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค ลงมาละ นี่ตรงนี้ น้ำตรงนี้มันจะมีน้ำเข้ามานิดนึงอาจมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็นหรอก ไปเจอแกะเลย แต่เยอะอยู่นะ แต่ถ้ามองอย่างนั้นก็ไม่ค่อยเห็นหรอก เจอกัน สวัสดี คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ